นี่ครับวันนี้เราจะมาทำไข่โควิดกัน นี่นะส่วนผสมก็มีไข่ ตาลปี๊บ ถั่ว แล้วก็พริก พอดีพริกป่นเราหมดก็เลยใช้พริกซอง อันนี้ก็จะเป็นข้าว คั่ว มะนาวเราก็จะมีงาคั่วด้วย มีผัก ต่างๆนะฮะ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันเลย คั่วกันเลย ฮะเรื่อยๆนะครับใช้ไฟอ่อนๆคั่ว รอสักพักเลยแหละนะ คั่วต่อไปเรื่อยๆ คั่วไปคั่วไป อันนี้ก็จะทำ ไข่ประมาณ6ฟองก็น่าจะประมาณนี้น่าจะพอ ทำเสร็จแล้วปุ๊บทอดไข่พอดี นี่ถั่วก็เริ่มสุกแล้วนะฮะเริ่มมีกลิ่นถั่วไม่ไหม้ ผมก็ใส่ งา คั่วงาไปด้วยเลย นี่งา คนนิดนึง ต้องหรี่เบาอีก แล้วก็คั่วทรงเครื่อง แล้วก็คั่วไป ได้กินไหมเอ่ย สุดยอด คั่วให้สุกอีกนะ เดี๋ยวคั่วไงไปแกะได้กินถั่วไหม เดี๋ยวพอเราจะได้กินงากินข้าวคั่วนิดนึงก็น่าจะได้ที่ละ เสียงงาเด้งน่าจะได้ที่แล้วครับผมก็ใส่หอมเลยนะกริลซะหน่อย ใส่หมดเลยให้มันสุก เพื่อความหอม ใส่หัวหอมอีกนิด โอเค ตอนนี้ผมแยก หัวหอมนะฮะ เอามาลมควันนิดนึง ให้มีความหอมสักครู่สักครู่กลิ่นหอมมาละ ได้กลิ่นละ ถ้าได้กลิ่นอย่างนี้ก็กำลังดีนะขออีกสักนิด ช่วงนี้ทำอะไรก็ให้สุกก่อน ต้องให้สุก นี่เราจะมาคั่วเป็นน้ำยำนะ ผมจะใช้น้ำตาลปี๊บตอนนี้เราก็ใช้ความร้อนละลายน้ำตาลปี๊บก่อน ใช้อ่อนๆนะคั่วเคี่ยวเคี่ยวเคี่ยวไปเลย กดบีบหน่อย ฮะอันนี้โอเคละเดี๋ยวผมจะใส่น้ำปลาหน่อย นะครับเพื่อปรุงรสให้มันไปตัดกันหน่อย นะ ช้อน สองช้อนว่าขอฝาเขียวซะหน่อย แล้วคนให้เข้ากันนะฮะ ให้น้ำมันเข้ากันเข้าเนื้อไฟอ่อนๆเลย ชิม ได้ หอม ได้ทีละอันนี้ผมพักอันนี้ไปก่อนเลย ให้มันเย็นก่อน ถั่ว งาข้าวคั่วที่เราคั่วเมื่อกี้ผมเอามาตำไม่ต้องละเอียดมากนะฮะประมาณนี้ไว้ผสมกับน้ำ นี่ กลิ่นหอมมากเลยเนี่ยได้กลิ่นไหมเอ่ย เมื่อกี้ลืมกด น้ำตาลปี๊บที่เราผสมและคั่วนะฮะผัก ถั่ว งาแล้วเราก็มาคลุกเคล้า นะฮะเป็นน้ำราด เราส่วนผสมที่ทำกันเมื่อกี้เอามารวมกัน ชิมครับ ต่อไปเราก็ทอดไข่นะครับผม หนึ่งฟองฟองที่หนึ่ง ว้าว เกียมๆหน่อย ว้าว นะครับทอดไข่เสร็จแล้วก็ มาเลย หั่นให้เป็นชิ้นเล็ก เขียงเล็กไปหน่อย เขียงหั่นแบบนี้ ตอนนี้เราก็มาชิมน้ำจิ้ม มะนาวปรุงเลย ก็ชิม ใส่น้ำมะนาวอีก โอเค โครน ทำได้พริกนะฮะพริกป่น ปานิส ไทย ใช่ไหมฮะน้ำราดแล้วก็ราดเลย ฟ้าบ นะฮะ เป็นไงฮะหน้าตาลองเอาไปทำทานกันนะครับ ง่ายๆ ทำง่ายอร่อยด้วย สวัสดีครับ